สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับโบและก็ครัวตามใจปากอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้มีเมนูมาทำอีกแล้วนะคะ เพราะว่าอยากกินของหวานเนาะทุกคน แต่ว่าไม่ได้เชิงแบบว่าอยากกินของหวานที่แบบ เป็นน้ำกะทิเป็นอะไรอย่างนี้ อยากกินของหวานที่แบบมันเคี้ยวมันหนึบมันแบบ จะพูดว่าไงดีวะเป็นของกินเล่นได้อะเออ มันไม่พอเว้ยทุกคนเพราะว่าถาดของเรามันเล็กเนาะก็เลยไปถอยถาดมาใหม่ นี่สิบลูกจะใส่พอไหมวะผสมผงฟู
ผงวุ้น
<laughs> เมื่อกี้เราก็ได้ไปซื้อมะพร้าวมาแล้วนะคะทุกคน
ใช่
นี่มะพร้าวของเรา เออ นั่นแหละ ก็คือเขาขายอยู่ที่สิบลูกร้อยนะคะทุกคน ตอนแรกว่าจะไปซื้อแบบว่าพวกผลไม้กรุบกริบมากิน แต่พอผ่านร้านขาย ไอ้ลูกมะพร้าวเท่านั้นแหละ เท่านั้น เท่านั้นแหละ เห็นโปรโมชั่นแล้วแบบอดใจไม่ไหวสิบลูกร้อยทุกคน เออ ลูกก็ไม่ได้เล็กๆนะ
ก็เลยคิดว่าจะเอามาทำอะไรดีตั้งสิบลูก
เออเพราะ ใช่ก็เลยคิดว่าจะมาทำอะไรดีแบบตั้งสิบลูกอะไรพี่วอมก็เลยว่าทำวุ้นมะพร้าวไหมล่ะเพราะว่าจะได้เก็บไว้กินนานๆด้วยอะไรอย่างนี้ เออนั่นแหละเราก็จะมาทำวุ้นมะพร้าวกันนะคะทุกคน อ่ะโอเค อุปกรณ์ของเราวันนี้นะคะ ไปถอยมาใหม่ เพราะว่าเคยทำแล้วครั้งที่แล้วอ่ะ มันไม่พอเว้ยทุกคน เพราะว่าถาดของเรามันเล็กเนาะก็เลยไปถอยถาดมาใหม่ นี่สิบลูกจะใส่พอไหมวะ น่าจะเกินพอนะพี่วอม
อืมพอเลย
แล้วก็ โชว์หน่อยได้ไหมปังตาเขาเรียกว่าอะไรอีโต้วะ
เพื่อมาผ่ามะพร้าวโดยเฉพาะ
เออ ไปถอยมาใหม่เพื่อมาผ่ามะพร้าวโดยเฉพาะ อ่ะโอเค แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือมะพร้าวของเรานั่นแหละ วันนี้เราก็จะทำทั้งหมดทั้งสิบลูกเลยเนาะ
น้ำตาลไม่ใส่ มีผลไหมครับ
แล้วก็น้ำตาลนะคะ น้ำตาลนะคะทุกคน น้ำตาลเนี่ยถ้าอยากให้น้ำมะพร้าวมันใสอ่ะ เราต้องใส่น้ำตาลทรายขาวนะทุกคน แต่ถ้าเราเราใส่น้ำตาลทรายแดงอ่ะ น้ำมะพร้าวมันจะออกขุ่นๆเหลืองๆเนาะ เออ มันก็จะกลายเป็นวุ้นที่เหลืองนิดนึง เออ เพราะว่าครั้งที่แล้วโบทำโบใส่น้ำตาลทรายแดง มันก็เลยออกเหลือง ครั้งนี้แก้ตัวใหม่ มันจะใสขึ้นไหมวะ แล้วก็ผงวุ้นนะคะ ได้ยินเสียงอะไรไหม เสียงผ่ามะพร้าวเด้อ เดี๋ยวขอตัวไปช่วยพี่วอมก่อนนะคะ ตอนแรกเห็นมะพร้าวโบนึกว่ามันจะแบบว่าเป็นมะพร้าวอ่อนนะ เพราะว่าเห็นมันลูกเล็ก
น้ำพร้าวน้ำหอมมันลูกเล็กอยู่แล้ว
ว้าว อื้อหือ ไม่ต้องออกแรงเลยใช่ไหม
นี่โต้หนักอยู่แล้ว
ระวังมือนะ ทุกคน เวลาเราแกะเนื้อมะพร้าวอะเราต้องเอาตรงนี้ออกด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันขมเนาะ
มันจะไม่สวย
อืม มันจะไม่สวย ได้เยอะมาก กินจุกๆไปเลยจ้า คือทำกินเองนะทุกคน แต่ว่าเหมือนแบบ ทำขายในตลาด เสร็จแล้ว เสร็จแล้วทำอะไรต่อ
เอาน้ำตาลทรายมาหน่อย ไปคนเข้ากัน
ขั้นตอนต่อไปนะคะทุกคนก็คือผสม ผสมผงฟู
ผงวุ้น
<laughs> ผสมผงวุ้นกับน้ำตาล
ทำวุ้นจะใส่ผงฟูทำไม
ก็เนี้ยมันไม่ฟูไง แต่ไปหรอไม่ต้องผสมน้ำหรอผงวุ้นอะ
ก็ผสมในในน้ำ
ลงน้ำมะพร้าวเลยเนี่ยนะ
แล้วก็คน
ใส่ผงวุ้นหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะทุกคน ปริมาณเท่าไหร่ก็ก็ไม่รู้ก็ตามนั้น
ไม่มันประมาณช้อนโต๊ะต่อหนึ่งลิตร
ปริมาณ หรออันนี้หนึ่งลิตรเหรอ
ต่อน้ำต่อน้ำหนึ่งลิตรก็ประมาณ
ปริมาณของเราก็คือ กะเอา
น้ำตาลทรายก็ใส่ตาม ตามความชอบว่าต้องการหวานแค่ไหนนะฮะ
ใช่ แต่ก็ต้องชิมก่อนไหม เดี๋ยวมันหวานมาก พอผสมเสร็จแล้วก็
คนให้ละลาย
ให้ผงวุ้นกับน้ำตาลละลายนะคะทุกคน แล้วก็ค่อยตั้งไฟเนาะ
ใช่
อุ้ยดูเนื้อมะพร้าวสิ เนื้อมะพร้าวคือแบบว่า มีร้านไหนให้เยอะมากเท่านี้ไหมคะ การตั้งไฟก็ต้องตั้งไฟอ่อนๆนะคะทุกคน อย่าไฟแรงนะ เดี๋ยวน้ำมะพร้าวมันไหม้ อันนี้เราจะค้างแบบว่า ใช้ไฟอ่อนมากๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวแบบว่าน้ำตาลมันไหม้เนาะ เพราะว่ามะพร้าวมันหวานอยู่แล้วกับบวกกับน้ำตาลอย่างเงี้ย ถ้ามันไหม้มันจะแบบ มีกลิ่น มันจะไม่ค่อยหอม มันจะหืนๆ อืม
A few moments later.
เดือดแล้วนะคะทุกคน เราก็จะเทใส่ถาดแล้วนะ
ละลายหมดแล้ว
เออ นั่นแหละ เอา เอา เอาอันนี้ออก ว้าว เออ มีความใสอยู่ ใสกว่าครั้งที่แล้วเยอะมาก
เอาไว้นี่กันเดี๋ยวเข้ามาดู
เย็นแล้วนะคะทุกคน ต่อไปเราก็จะเอาไปใส่ตู้เย็นเพื่อให้มันเซ็ตตัวเป็นวุ้นเนาะ ไป เปิดประตูก่อน
One eternity later.
ทุกคนมันเป็นวุ้นแล้วหลังจากที่เราแช่ไปประมาณสามชั่วโมง แล้วมันไม่เป็นวุ้น ก็เลยมาเติมผงวุ้นเพิ่มนะคะทุกคน เติมไปเท่าไหร่
ครึ่งช้อนโต๊ะ
ครึ่งช้อนโต๊ะ เออ เติมอีก มันน่าจะเยอะกว่าแหละ เพราะว่ากะปริมาณไม่พอดี ตอนนี้มันก็แข็งแล้วค่ะ เพราะว่า
ผ่านไปแค่ชั่วโมงเดียว
เออใช่ ยังไม่ถึงสามชั่วโมงเลย แข็งตั้งแต่แบบว่าตอนที่มันร้อนแล้วก็เทใส่ถาด มันเริ่มจับตัวแล้ว อ่ะ เราจะมาทำการตัดแล้วก็ชิมมันดีกว่านะ นี่
คีบขึ้นมาทีนี้
ว้าว ขาวมาก ขาวกว่าครั้งที่แล้วอีก ดูจาก texture ที่ทำครั้งที่แล้วนะทุกคน ครั้งนี้รู้สึกว่า มันจะนิ่ม รู้สึกมันจะเด้งดึงกว่า แล้วก็มันจะขาวกว่า ดูสวยงามอะ ต้องชิมรสชาติ อืม อร่อยพี่วอม ไม่ค่อยหวานเลย รู้สึกว่าครั้งนี้มันจะหอมกลิ่นมะพร้าวมากกว่า
น่าจะเป็นมะพร้าวน้ำหอม
เออ อร่อย แล้วก็เนื้อเด้งมากนะคะทุกคน อืม ได้ อืม เป็นไง ได้เนาะ
เป็นความหวานของน้ำตาลทรายด้วย มันไม่เหมือน มันเหมือนน้ำตาลทรายแดง
อืม อร่อยมาก อุ้ยตายละ ดิฉันจะชิมไปกี่ชิ้นเนี่ย
ไหนมันเกินคำว่าชิมแล้วนะ
เออ <laughs> กินไปสามชิ้นแล้ว เดี๋ยวเขาขอคำสุดท้ายแล้วกัน
นั่น ชิ้นที่สี่ไม่เรียกว่าชิมแล้ว
ถาดเนี้ย ถ้าทำขายอ่ะ จะขายได้กี่บาทวะ ปกติกล่องนึงอ่ะ เขาขายกี่ชิ้นนะ ห้าหกชิ้นเนาะ
อ่า
ยี่สิบห้าบาท ถ้าซื้อกินที่ตลาดนะ อันนี้ก็คือแบบว่า กินแบบจนลืมวุ้นมะพร้าวไปเลยอ่ะ จุกๆไปเลยจ้าเนื้อก็แบบ
ก็น่าจะได้ประมาณร้อย
โอ้ แต่ว่าเนื้อได้เยอะขนาดนี้ก็ขาดทุนนะ เอาจริง โอเคทุกคนสำหรับตามใจปาก อี พี นี้นะคะ ก็มากับเมนูง่ายๆเนาะ ที่ทำแบบว่าทำง่ายมากๆอ่ะ เออ
ทำตามได้
ทำตามได้แหละ
แต่ ต้องไปหามะพร้าวให้ได้ก่อน
<laughs> มันก็หาไม่ค่อยยากนะมะพร้าวช่วงนี้ เพราะว่าแถวแถวที่โบอยู่เขาจะมีรถมาขายเนาะ
ก็ใช่ตรงที่ตรงที่เราอะมันหาไม่ยาก
เปิดขาย อืม มีแหละ บ้านใครมีมะพร้าวก็อยากกินก็ไปทำกินได้นะทุกคน คือ คือวุ้นมะพร้าวเป็นเมนูที่กินได้ตลอดอะเนาะ มันไม่เบื่อ อืม เหมือนโบอย่างเงี้ยนะ จะกินละ เหมือนโบอย่างเงี้ยชอบกินวุ้นมะพร้าวอยู่แล้วนะคะทุกคน ตามใจปาก อี พี หน้าโบจะทำเมนูอะไรทุกคนดูก็อย่าลืมติดตามโบด้วยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ใครวิ่งวะ เด็กวิ่ง คือใดๆก็คือตอนนี้ขี้เกียจแต่งหน้าออกกล้องเวอร์ทุกคนอย่าถือซาโบเดอร์